โอไฮโยก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกมของ Sword Art Online กันอีกแล้วนะครับผมและตอนนี้ก็อย่างที่เห็นได้เลยว่าผมชนะบอสชั้นที่หนึ่งไปแล้วนะครับผมในคลิปที่แล้วเลยถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ดูเนี่ยเรารีบย้อนกันไปดูคลิปที่แล้วก่อนเลยนะครับผมและตอนนี้เราก็ขึ้นมาสู่ชั้นที่สองกันแล้วและตอนนี้นะมิคุจังที่เป็นเพื่อนของผมเนี่ยเธอบอกว่าในชั้นนี้ทำไมส่วนใหญ่มันมีแต่ monster วัวอันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่มันมีแต่ตัวนั้นและภารกิจของเราน่ะก็คือให้ทำการจัดการพวกมันด้วยเพื่อเป็นการฟาร์มเลเวลในขั้นต่อไปแล้วเพื่อที่จะทำให้เราน่ะแข็งแกร่งแล้วไปสู้กับบอสของชั้นที่สองยังไงล่ะแต่บอกเลยว่าเราน่ะยังคงต้องเตรียมพร้อมอีกเยอะแยะเลยนะครับผมแล้วก็หลังจากที่คุณเดียเวลตายไปเนี่ยคนแนะนำดีๆอย่างคุณเดียเวลก็คือไม่อยู่แล้วอะทุกคนบอกเลยว่าตอนนี้น่ะทุกอย่างมันก็จะลำบากขึ้นมากเลยสินะทุกคนคลิปที่แล้วนี่คือคุณเดียเบลยังใช้งานผมอยู่เลยอะให้ไปหาไอเทมนู่นนี่นั่นบ้างแต่ตอนนี้น่ะไม่มีผู้นำคนนั้นแล้วนะครับผมตอนนี้เราก็จะมาฟาร์มเพื่อเป็นการแก้แค้นให้คุณเดียเวลตายไปซะไอ้พวกวัวน้อยแต่ดูๆแล้วมันไม่ใช่วัวน้อยนะทุกคนไซส์ของมันนี่บัลเริ่มเลยทุกคนดูสิแล้วก็มิคุไปเอามันสิมิคุเอาสิเอามิคุคือไม่เอานะครับปล่อยให้ผมเอามิคุไม่เอาเหรอไม่เป็นไรอ่ะงั้นเดี๋ยวฉันเอาเองเลยก็แล้วกันนะมิคุจังโอเคเรียบร้อยครับผมทีนี้ก็ฟันไปอีกลายหนึ่งส่วนทางด้านของกิริโตะคุงเนี่ยก็คือเขาเนี่ยเดินทางไปคนเดียวแบบ solo player นะครับผมอย่างที่เรารู้กันอยู่ว่าทุกคนเขาด่ากิริโตะแล้วก็บอกกิริโตะว่านายน่ะมันเป็นไอคนขี้โกงบวกกับ beta tester รวมแล้วกลายเป็น beater ไง cheater ก็คือคนขี้โกงใช่ไหมแล้วก็ beta ก็คือ beta player ที่เป็นผู้เล่นที่แบบเล่นก่อนที่เกมจะเปิดและหลังจากนั้นก็รวมมาเป็นคำใหม่ที่ว่า beater แล้วก็ว่าคิริโตะคงว่า beater และคิริโตะก็บอกว่า beater น่ะเหรอฉันก็ชอบอยู่นะมันเฟี้ยวดีอ่ะและคิริโตะคุงก็ act โชว์เท่ไปหนึ่ง step แล้วก็เดินออกไปอย่างโซโล่นะครับผมตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่ากิริโตะอยู่ไหนแต่ตามเนื้อเรื่องจริงแล้วเนี่ยช่วงนี้ก็คือกิริโตะแบบเดินตัวอย่างโซโล่แล้วก็เตรียมฟาร์มอะไรเยอะแยะเหมือนพวกเราแหละและหลังจากนั้นเขาก็จะไปร่วมปาร์ตี้กับพวกซาจิอันนี้ก็ตามเนื้อเรื่องจริงของ Sword Art Online เลยนะครับผมส่วนทางด้านของเราน่ะไอตัวประกอบคนนี้นะไอออนอาจารย์คนนี้นะกำลังจะตามฟาร์มอย่างอย่างเฟี้ยวของเราแต่ไม่รู้ว่าจะเฟี้ยวเท่าเขาเมื่อวานทุกคนเพราะว่า เราน่ะส่วนใหญ่บทของเรามันเหมือนตัวประกอบจริงๆซะด้วยทุกคนเพราะอะไรเราก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับในคลิปที่แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นกับผมน่ะมันเอาสปวดใจมากเลยก็คือเรากำลังจะได้ Final Boss Attack แล้วแท้ๆเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครไม่รู้แต่ผมจะแปลให้นะครับ Final Boss Attack ก็คือ สมมุติแบบเรากำลังจะลุมฆ่าบอสกันอยู่เนี่ยแล้วพอบอสใกล้จะตายแล้วอะถ้าเกิดว่าคนที่เป็นคนโจมตีในครั้งสุดท้ายเนี่ยก็จะได้รับโบนัสสุดพิเศษมานั่นเองครับผมแล้วเราก็เกือบจะได้มันมาแล้วอะทุกคนแต่ประเด็นก็คือไอกิริโตะคุงน่ะจู่ๆมันก็มาแต่จริงๆแล้วผมก็คิดอยู่ทำไมมันได้วะทุกคนเพราะว่าคนฟันเป็นคนสุดท้ายมันคือผมคนที่สู้จนเกือบตายน่ะมันคือผมแต่ไอ้กิริโตะคุงน่ะมันมาโอ้โหเห็นแล้วปวดจิตเลยแต่ก็เอาเหอะทุกคนส่วนทางด้านของคุณเดียเบลเนี่ยเขาก็เหลี่ยมเตอะไม่แพ้ใครเหมือนกันนะครับผมวันนี้ก็คือบางคนเนี่ยจะคิดแค่สงสารคุณเดียเบลใช่ไหมนี้ผมก็สงสารนะครับแต่ว่าสิ่งที่เป็นหนึ่งความจริงและหนึ่งความลับของเขาเนี่ยมันก็คือจริงๆแล้วคุณเดียเบลเนี่ยเขาก็เป็น beta tester เหมือนกันนะครับผมแล้วก็ไม่ได้แค่นั้นคุณเดียเบลเขารู้ว่าตอนที่บอสใกล้ตายแล้วมันจะมี Final Boss Attack คุณเดียเบลเขาก็เลยบุกไปอย่างคนเดียวแบบนั้นแล้วก็โดนโจมตีตายนะครับเพราะว่าจู่ๆเนี่ย monster มันใช้ท่า skill ที่มันค่อนข้างจะแปลกซึ่งไม่ได้มีในช่วงของ beta ไงก็เลยทำให้ทุกคนตกใจและคุณเดียเบลก็ตายคาที่แต่ประเด็นคือตอนที่ยังไม่ตายแบบกำลังจะใกล้ตายแล้วเนี่ยเกโตะก็ได้ไปหาเขานะครับแล้วก็บอกว่าคุณเดียเบลและเขาก็คือจะเอายาเพิ่มพลังให้คุณเดียเบลแต่คุณเดียเบลบอกว่าไม่เป็นไรอันนี้นายเก็บไว้ใช้เหอะแล้วก็ช่วยทุกคนด้วยนะและหลังจากนั้นคุณเดียเบลก็ตายไปนั่นเองครับผมและหลังจากนั้นเนี่ยทุกๆคนก็ลุมว่ากิริโตะเลยว่านายน่ะ cheater นายน่ะมันขี้โกงอะไรประมาณนี้ก็ว่าไปนะครับตอนนี้ก็คือกิริโตะเขาก็ไปในส่วนของเขาแล้วส่วนทางด้านของอซึนะจังเขาก็คือกำลังจะได้ไปเข้าร่วมหน่วยภาคีอัศวินโลหิตนะครับซึ่งเป็นหน่วย top guild แบบหน่วย top หนึ่งเลยนะครับบอกเลยว่าไอ้หน่วยนั้นนี่คือโคตรจะสุดยอดนะบอกเลยแบบคือมันเป็นหน่วยของ top หนึ่งไงหัวหน้าของหน่วยก็คือแข็งแกร่งมากเขาชื่อว่าคุณฮีทคลีฟนะครับผมตอนนี้ก็คือส่วนทางด้านของผมเนี่ย ก็ยังไม่มีหน่วยอะไรเลยนะครับผมก็คือแบบไม่มีกิลด์ไม่มี clan อะไรเลยเพราะว่าผมเนี่ยยังไม่ได้ไปเข้า clan อะไรเลยแล้วก็เดินเหมือนกับ solo player เลยครับผมแต่ว่าแบบมีมิคุจังอยู่ข้างๆด้วยซึ่งเป็นเพื่อนร่วมปาร์ตี้ของผมนะครับแล้วก็เป็นเพื่อนที่สนิทที่สุดเอ้ยสนิทที่สุดที่นี่แล้วทุกคนโอ้โหลิ้นกูเป็นอะไรวะเนี่ยทุกคนแต่ก็เอาเหอะแล้วทำไมตัวสุดท้ายนี่มันหายากเย็นจังวะทุกคนนี่ไงเราเจอมันแล้วเราก็ฟันมันไปเลยสิครับนี่จังหวะนี้ฉันจะฆ่าแกตัวสุดท้ายแล้วสินะแล้วก็เรียบร้อยครับผมจังหวะนี้ก็เล่นไปเกือบทุกตัวแล้วและตอนนี้มิคุก็บอกว่า ทำไมถึงชั้นนี้มันเต็มไปด้วยพวกวัวจังเลยนะและตอนนี้กิริโตะกับอซึนะก็มาแล้วด้วยนะครับผมและเขาก็มาคุยกับพวกเรามาช่วยพวกเราในการฟาร์มอะไรพวกนี้ก็ว่าไปและเขาก็ ยังช่วยแบ่งปันรางวัลของพวกเขาให้เราด้วย เขาก็ถือว่าเป็นคนดีในระดับหนึ่งแหละทุกคน แต่ว่าผมยังแอบค้างคาใจอะไรนิดหน่อยกับ Kirito อยู่นะที่นายแอบ last kill ของฉันนะแต่ก็ไม่เป็นไรเหอะทุกคนยังไงเขาก็ตามบทอยู่แล้ว ตอนนี้เราก็ขอบคุณพวกเขานะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ย ผมจะขอกดข้ามทิ้งเลยก็แล้วกันเนาะเพราะว่าผมนี่คือ เนื่องจากอนิเมะก็ดูมาแล้วก็เข้าใจทุกอย่างอยู่แล้วนะ เราก็เลยจะแบบ skip มันไปทั้งหมดเลยนะ skip ก็คือข้ามนะครับผมทีนี้ก็กดข้ามมันไปเลยสิ ฉันขี้เกียจอ่าน และเราก็แบบดูอนิเมะมาแล้วก็เลยรู้เนื้อเรื่องทั้งหมดนะครับ เฮ้ยนี่ใครวะเนี่ยช่างแม่ง จังหวะนี้เราก็จะไปต่อเลย และทีนี้ภารกิจต่อไปของเราก็คือทำการสังหารไอ้เจ้าตัวอะไรวะเนี่ยทุกคนแป๊บหนึ่งนะ ชื่อนี่มันแปลกๆว่ะมันคือตัวอะไรกันแน่วะทุกคน เอาก่อนเอาเป็นว่าก่อนอื่นแล้วขอไปตรงนี้กันก่อนเลยก็แล้วกันเนาะตรงนี้ ที่ที่เขาให้มาคือตรงนี้เว้ยทุกคน แต่ว่าตัวที่ต้องจัดการมันคือตัวอะไรกันแน่วะ ใช่ไอ้นี่เปล่าทุกคนเดี๋ยวขอลองดูกันก่อนสิ ผมไม่แน่ใจอ่ะเพราะว่าชื่อมันไม่ใช่ชื่อแบบเนี้ยหรือมันอะไรกันฟะเนี่ยทุกคน เดี๋ยวเป็นว่าตอนนี้ผมขอลองเดินดูกันก่อนแป๊บหนึ่งเนาะมันยังไงกันเอ่ย อันนี้นี่คือเห็นแล้วงงเฮ้ยนั่นมันอะไรกันน่ะดูสิไซส์ของมันนี่ทำไมมันใหญ่แบบนั้นน่ะเฮ้ยนี่มันอะไรกัน เอาเหอะยังไงมันจะยังไงผมก็ไม่สนผมจะเล่นมันเลย นี่แน่เจอสิพลังของพระเอกน่ะพระเอกหรือตัวประกอบไม่รู้แต่ก็เอาเหอะจังหวะนี้ฉันจะฟันแก โอ้โหไซส์ใหญ่แบบนี้มึงกล้าได้ไงเอาหัวมาแทงกู ดูสิทุกคนเมื่อกี้มันเอาหัวมาตีผมด้วยอ่ะแล้วก็ เอช พี ของผมก็ลดไปในระดับหนึ่งแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมมันนิดเดียวเอง เอาเหอะจังหวะนี้เราก็ฟันต่อเลย และตอนนี้นะภารกิจของเราก็คือ เราต้องทำการสังหารไอ้เจ้าตัวเนี่ย เราต้องใช้ทำเราต้องใช้ Fully Lock นะครับผมนั่นก็คือนั่นจะเป็น ulti ปะวะทุกคน อันนี้ก็เริ่มจะงงนิดหน่อยแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรยังไงเราก็ต้องหาทางออกกันได้อยู่แล้ว เพราะว่าระดับเราน่ะ ต้องรู้อยู่แล้วสิ เดี๋ยวขอเดินดูกันก่อนนะว่า Fully Lock นี่คือยังไง เดี๋ยวเราจะมาลองกับใครดีทุกคนไม่รู้แล้วจังหวะเนี่ย เดี๋ยวขอลองเดินวนไปก่อนนะครับ คือแถวนี้ก็มีคนมาฟาร์มค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียว โอ้โห แต่ละคนนี้ก็ค่อนข้างจะเก่งนะ เราคิดว่ากวนตีนแบบ last kill เขาหน่อยดีไหมอะทุกคน เอาไม่ทันซะแล้วตัวเมื่อกี้ แต่ก็ไม่เป็นไรทุกคน ตัวนี้เดี๋ยวปล่อยให้มิคุจังสู้นะ ส่วนผมขอไปหา last kill คนอื่น เฮ้ย ไอ้นี่มันจะมาเอาผม แล้วเมื่อกี้มึงสู้กับมิคุอยู่แล้วทำไมจะมาเอากูวะ ตายไปซะ โอ้โห แบบนี้นี่ก็ค่อนข้างจะกวนเหมือนกันนะเนี่ย แล้วพี่เขายืนนิ่งทำไมวะเนี่ยทุกคนดูสิ คนนี้ทำไมเขาไม่ทำ เฮ้ย มี pro player ด้วยนะแถวนี้นี่คือมีคนเก่งเยอะเลยอะดูดิแบบมาแป๊บเดียวนี่คือฟันเท่แบบนี้ไปเลย สักวันน่ะเราก็จะแข็งแกร่งขึ้นมากกว่านี้ และบอกเลยว่าฉันน่ะจะต้องแบบแข็งแกร่งสุดๆ โอเค ตอนนี้ก็ช่างมันเถอะตอนนี้เราจะรีบทำการตามทำภารกิจของเรา มันคือตัวอะไรกันแน่วะทุกคนจังหวะนี้ก็เริ่มคิดหนักแล้ว เขาบอกว่าเราต้องใช้ Fully Lock นี่น่าจะเป็น ulti ป่าวะเดี๋ยวขอลองวิเคราะห์กันก่อนนะ ตอนนี้นี่คือ ผมจะเล่นแบบสดๆเลยนะ ผมจะไม่ตามหาอะไรจากที่ไหนแล้วผมจะคิดเองเลยว่าจะเอายังไงดีเดี๋ยวขอลองคิดกันก่อน คือประมาณนี้ใช่ไหม อันนี้คือแมปมันมีทั้งจุดเขียวแล้วก็จุดแดง ตามสมการและความเป็นไปได้ทางทฤษฎี ถ้าเกิดว่าผมลองตีไอ้เจ้าตัวนี่แหละมันจะเป็นยังไงวะทุกคน เดี๋ยวคิดว่าจะลองดีไหมทุกคนแป๊บนึงนะ คือเขาบอกว่าให้ใช้ ulti ใช่ไหม ulti fully lock แล้วก็ล็อกมันไปด้วย หลังจากนั้นก็ฆ่ามันแต่ผมยังเพิ่งจะได้แค่ศูนย์เองอะแล้วคือมันต้องเอาให้เต็มสิบเว้ย แล้วก็อันดับแรกขอมาเพิ่มเลือดกันก่อนเลยก็แล้วกันเนาะเพราะว่าเลือดเรายังไม่เต็ม ทีนี้ก็ขอเดินไปดูนะ เจ้าตัวนี่จะได้ไหมทุกคนจังหวะนี้ก็มาแล้ว ตายไปซะไอสัตว์ประหลาดโง่ๆฉันจะฟันแกให้เป็นชิ้นๆเลย นี่แน่นี่แน่ตายไปซะเชื่อย่าแล้วก็เรียบร้อยครับผมตัวแรกและภารกิจของเราก็ยังไม่คืบหน้า ทีนี้จะมาลองกับเจ้าตัววัวนี่ดูนะครับ โดยที่เราจะกด ulti ทุกรอบเลย นี่ไง Starburst Stream แล้วก็เรียบร้อยครับผมจังหวะนี้คือเข้าใจภารกิจแล้วเขาให้เราใช้เนี่ยเขาให้เราใช้ ulti กับเจ้าตัววัวตัวนี้นะครับ แล้วก็ฟาร์มแล้วก็เก็บมันให้เยอะๆ แล้วก็เก็บหลายๆตัวนะครับ เท่านี้ภารกิจของเราก็จะสำเร็จเป็นยังไงทุกคน เวลาเราเล่นเกมนะเราต้องวิเคราะห์นิดหน่อยสิเราถึงจะทำได้ และตอนนี้น่ะ เรายังเหลืออีกตั้งร้อยกว่าชั้นเลยนะ ก็คือชั้นที่หนึ่งผ่านไปแล้วใช่ไหมคนดูก็คือเหลืออีกเก้าสิบเก้าชั้นนะครับ เราก็จะค่อยๆเดินไปด้วยกันนะครับ และเพื่อสิ่งนี้แล้วเราก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมตอนนี้ก็ เล่นไปห้าตัวแล้วเย้ทุกคน จังหวะนี้ก็มาต่อเลยทุกคนเราจะฟันมันทุกตัวเลยบอกแล้ววันนี้นะเราจะเล่นมัน เราจะเอาให้เรียบร้อยไปเลย และตอนนี้ก็อย่างที่เห็นกันได้นะครับว่าเลเวลของผมน่ะใกล้จะขึ้นเลเวลสิบสามแล้วตอนนี้ก็คืออยู่ที่เวลสิบสองนะครับบอกเลยว่าอีกไม่นานเราก็จะขึ้นเลเวลสิบสามส่วนทางด้านของคิริโตะคุงนี่ผมไม่รู้นะว่าเขาเวลประมาณเท่าไหร่แล้วเขาอาจจะแบบเกินผมแน่นอนอ่ะทุกคนระดับคุณคิริโตะเนี่ยเขาน่าจะอยู่สักยี่สิบหรือยี่สิบห้าแล้วนะครับป่านนี้บอกเลยว่าคุณคิริโตะนี่คือบ้าดันเลเวลแล้วก็บ้าฟาร์มนะครับตอนนี้เฮ้ยผมลืมดูเลือดตัวเองเลยนะเลือดของผมลดลงมาขนาดนี้เชียวเลยเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแบบนี้นี่คือไม่ได้นะถ้าเกิดว่าเราตายในโลกนี้คือเราต้องตายจริงๆไม่ได้สิก่อนอื่นฉันขอถอยก่อนแป๊บนึงนะโอ้โหมาซะแบบนั้นเลยแต่ก็เอาเหอะเพราะว่าลืมดูเลยภารกิจของผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้ก็ไปหาคิริโตะเลยก็แล้วกันทุกคนมาทีนี้ก็มาหาคุณพวกคิริโตะ Asuna แล้วก็มาคุยกับพวกเขานะครับผมทีนี้ก็คือเขาก็จะคุยกับเราเรื่องทั่วๆไปเกี่ยวกับอาวุธอะไรบ้างเขาก็จะแบ่งความรู้ให้กันและกันนะครับเพราะว่าตอนนี้เราก็เป็นเพื่อนที่ดีกันแล้วนะครับผมทีนี้ก็โอเคเลยก็ประมาณนี้นะครับผมกับคลิปในวันนี้บอกเลยว่าช่วงนี้เนี่ยคือเริ่มมีเมนต์มาว่าให้ผมเนี่ยทำการหาเสื้อผ้าแบบในร้านเกมนี้ที่มันเฟี้ยวๆใส่แบบเปลี่ยนชุดบ้างผมก็เลยคิดว่าโอเคได้เลยทุกคนเดี๋ยวเอาเป็นว่าคลิปต่อไปเราจะหาชุดใหม่ๆอะไรเฟี้ยวๆมาลองเปลี่ยนแบบเปลี่ยนลักษณะตัวเองกันดูนะครับซึ่งสำหรับคลิปนี้ก็คือรู้สึกว่า คงต้องเตรียมขอจบกันเพียงเท่านี้แล้วครับผมเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปกันด้วยนะครับผมตอนนี้ก็ภารกิจของเราสำเร็จอย่างเรียบร้อยแล้วแล้วเดี๋ยวเอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฉันจะฆ่าพวกมันให้หมดเฮ้ยและนี่คือมีอีโมจิให้เรากดด้วยว่ะทุกคนดูสิคือมันมีเยอะแยะเลยอ่ะมีอีโมจิคายมีอีโมจิแล้วก็ยังมีท่าทางพวกนี้ด้วยบอกเลยว่าแต่ละท่านี่คือสวยงามแล้วก็เฟี้ยวสุดๆไปเลยนี่ไงเป็นยังไงนักกล้ามคนนี้เอาละไปละบ๊ายบาย